โปรดสังเกตว่า กระบวนธรรมแห่งปฏิจจสมุปบาท ที่ทรงพิจารณาเห็นก่อนตรัสรู้นั้น ย้อนกลับไปถึงสังขาร ยังไม่มีการกล่าวถึงอวิชชา ส่วนโสกะปริเทวะทุกโทมนัส อุปายาสะ พ่วงอยู่กับชรามรณะตั้งแต่ความรู้ครั้งนั้น ในปัจจัยาการทางอภิธรรม มีแต่ชรามรณะเท่านั้น อีกอย่างหนึ่งจะเห็นได้ว่า ปฏิจจสมุปบาทในพระสูตรนี้ เป็นการอธิบายความเกิดดับของทุกข์แบบดั้งเดิม ซึ่งต่างจากปัจจัยาการในอภิธรรมอยู่บ้าง แต่แนวของกระบวนธรรมก็ไม่ได้ต่างกันแต่อย่างใด สอง พระพุทธโคตรกับหลักปฏิจจสมุปบาท